สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไอคอนสยามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเรียนนักท่องเที่ยวให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเข้าไทยนะครับ มาเรื่อยๆเห็นบ่นะครับ ต่างชาติติดใจนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ ตบมือสนั่นบนเรือเลยนะครับ ปังมากๆนะครับ สองเดือนหกล้านกว่าคนเลยนะครับ ซึ่งช่วงสงกรานต์ยิ่งจะหลั่งไหลมาเยอะกว่านี้อีกนะครับ สงกรานต์นี้ไทยรับทรัพย์เต็มๆนะครับ เมืองครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเต็มสองลำเลยนะครับ แล้วก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ทึมทำทึมทำ คึกคักตลอดป๊าด แบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับ ไอคอนสยามนะครับ สวยงามตลอด สมกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ ห้างนี่ดึงดูดคนทั่วโลกนะครับ ให้มาเที่ยวเมืองไทย ผมบอกนะครับ วิวกลางคืนแม่น้ำเจ้าพระยาสองภาคฝั่ง อย่างอลังการสวยงามนะครับ ใครเป็นเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับพี่ๆ โอ้โห เต้นกันใหญ่เลย เต้นสลองกันใหญ่เลย
Thank you so much once again, guys. That's gonna be our last song for tonight. Thank you po. Maraming salamat. Thank you so much for all the dancers. Muchas gracias. Thank you so much for dancing with me. Maraming salamat po. Kaput na to our guests from all around the globe. We thank you so much for coming out and for cruising with us. We hope to see you again next time. And once again, to all the birthday celebrants, happy, happy birthday.
Yes, of course, the saxophone, Mexico. Thank you. Everyone, make sure to check all your belongings before you leave.
นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวไทย ใครมาก็ติดใจบอกต่อนะครับ เรือลำใหญ่มากเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ใช้เวลาไปเที่ยวสองชั่วโมงเลยนะครับ
Once again, guys, make sure to check all your belongings
ครับเมื่อนักท่องเที่ยวออกมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
คนไทยเตรียมบันไดนะครับ ไว้ต้อนนักท่องเที่ยวอย่างดีนะครับ เพื่อนบอก สองภาคข้างเลยนะครับ ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับ บริการดี จนต่างชาติต้องประทับใจนะครับ ออกมาแล้วนะครับ พนักงานไทย ครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลขึ้น อ๋อ ขึ้นฝั่งนั้นนะครับ เต็มทุกลำนะครับ เรือดินเนอร์ บางคนก็ใส่ชุดไทยไปเที่ยวนะครับ โอ้ แบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับ แต่ละลำเต็มเลย ป๊าด เมืองไทยให้ความสุขกับทุกเชื้อชาติจริงๆนะครับ บางคนนะครับมาแล้วแทบไม่อยากกลับนะครับ ใส่ชุดแดงมาเป็นทีมงานนะครับติดใจไทยแลนด์น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เอาไปลุ้นนำกันนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวสัญชาติใดแน่วันนี้นะครับ อ๋อ ฝรั่งหนีหนาวเข้าไทยก็เยอะนะครับทัวร์จีนก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ กับทางนี้ เต็มเลย ถ่ายรูปเลยนะครับมาเที่ยวเมืองไทย แต่ละคนมีความสุขกันใหญ่ บ้านเขาคงไม่มีเหมือนเมืองไทยแน่นอนนะครับ มาไทยแล้วถ่ายรูปเลย นะครับข้างหน้า ทางนี้ก็ส่งเสียงนะครับ สนั่นเลย สุดยอดนะครับพนักงานไทยนอบน้อมถ่อมตนนะครับเบิ้ง ยกมือไหว้ทุกคนเลยนะครับ ส่งลูกค้าดีมากๆนะครับเห็นบอก นี่นะครับเป็นเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับ ทุกสัญชาตินะครับวันนี้มาที่เมืองไทยอยู่ร่วมกันได้สนุกไปด้วยกันนะครับ แทบไม่อยากกลับถ่ายรูปเลย เต็มเลยนะครับ เจ้าพระยาปรินเซสให้ความสุขอย่างต่อเนื่อง หลั่งไหลมาเที่ยวไทยเยอะจริงๆ กับทางนั้นสาวเวียดนามมาหมวยมาจากเวียดนามนะครับ มาเห็นเมืองไทยก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ เต็มเลย คนไทยเอาอะไรมัดใจนักท่องเที่ยวนี่ทำไมถึงมากันแบบไม่ขาดสายแต่ละวัน เต็มเต็มทุกวัน ทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พนักงานไทยนะครับส่งลูกค้าทุกคนอย่างนี้อย่างดีเห็นบอก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับบอกกันแหล่งก็มาอัปเดตในรับส้มสำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกกันแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านกล่องเมนได้สนับสนุนบอกกันแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ